อาการจอเขียว คนที่มีเครื่อง PlayStation 5 ต้องรู้ ต้องบอกเลยนะครับว่าอาการเสียของเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์นั้น เกิดขึ้นได้แทบจะทุกยี่ห้อ ทุกแบรนด์ ทุกชนิด ถึงแม้เพื่อนๆจะซื้อมาเพียงแค่วันแรก วางไว้เฉยๆ ไม่ได้ทำอะไรกับมัน มันก็ยังเสียหายหรือพังได้นะครับ เพราะชิ้นส่วนภายในนั้นประกอบด้วยอุปกรณ์สารกึ่งตัวนำเซมิคอนดักเตอร์มากมายหลากหลายชนิด นับพันๆชิ้น กับบางเครื่องใช้ไฟฟ้าที่สายตาของเรานั้นสามารถมองเห็นด้วยตาเปล่า และยังมีอีกหลายล้านตัวที่ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าเช่นกัน โดยเฉพาะเครื่องเล่นเกมคอนโซล PlayStation 5 นะครับ ถึงแม้จะผ่านกระบวนการทดสอบหรือ QC ออกมาจากโรงงานแล้วก็ตามนะครับ ยิ่งหากเครื่องเล่นเกมตัวนี้ได้รับความนิยมในการได้เป็นเจ้าของมากด้วยแล้ว โอกาสที่จะพบเจอกับตัวปัญหามันก็มีมากขึ้น แต่เมื่อหากเปรียบเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์จากยอดขายทั้งหมด กับจำนวนประมาณ 30 ล้านเครื่องทั่วโลก เจ้าตัวอาการที่เกิดจอเขียวนั้น ก็คงไม่ได้จะเกิดขึ้นกับทุกคนกับเครื่อง PlayStation 5 ในตัวอาการจอเขียวนั้น มันก็มีมาตั้งแต่ในยุค PlayStation 4 กันแล้วนะครับ หากใครที่อยู่ในวงการนี้มานาน ก็พอจะเห็นกันมาบ้าง กับอาการนี้ หรือแม้กระทั่งในทางฝั่ง Xbox ก็มีด้วยเช่นกัน และมันก็ได้ตามมาหลอกหลอนในยุคเครื่อง PlayStation 5 กันอีกนะครับ และอาการนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะเพิ่งพบเพิ่งเจอในประเทศไทย และมาบอกกล่าวกันนะครับ เพราะในต่างประเทศนั้นก็มีคนเจอกับตัวเครื่อง PlayStation 5 ตั้งแต่ปลายปี 2021 หรือเกือบๆจะ 2 ปีแล้วนะครับ ดังนั้นอาจจะตัดในเรื่องของตัวโมเดล ว่ารถใหม่รถเก่า มันจะเกิดขึ้นกับอาการจอเขียวนั้นก็คงไม่ใช่ละครับ เรียกว่ามันเกิดขึ้นได้ทุกโมเดล ได้เช่นกันกับอาการนี้ และในบ้านเราประเทศไทยนั้นก็เริ่มมีการพูดมากขึ้นกับอาการจอเขียวของตัวเครื่อง PlayStation 5 ผมก็คาดว่าน่าจะมาจากการที่เครื่อง PlayStation 5 ในประเทศไทยนั้น เริ่มมีคนที่ใช้งานมากขึ้นนั่นเอง มันก็เป็นธรรมดานะครับ ที่จะต้องมีคนพบเจอกับตัวปัญหาของการใช้งานกับสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ สิ่งนี้ผมมองว่ามันไม่ใช่เรื่องแปลกแต่อย่างใด และอาการจอเขียวที่เกิดขึ้น มันเกิดจากอะไรล่ะครับ ส่วนนี้ก็ยังคงต้องหาคำตอบกันอีกต่อไป แต่ถ้ามันเกิดขึ้นสำหรับผมล่ะ ผมก็จะบอกกับตัวเองว่าทำใจ และถ้าหากเพื่อนๆมีประกันเหลืออยู่ ก็นำเครื่องตัวนี้ไปเคลมที่ศูนย์ Sony ประเทศไทย แต่ถ้าตัวประกันนั้นหมดแล้วล่ะ ก็คงต้องนึกถึงความหลังที่เคยได้ใช้เวลากับการเล่นเกมต่างๆ บนเครื่องเกม PlayStation 5 ตัวนี้ ตั้งแต่ที่นำเข้ามาสู่ภายในบ้านนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะมีความคิดแบบผมใช่ไหมล่ะครับ เพื่อนๆก็ต้องบอกว่ามันก็ต้องมีวิธีป้องกันบ้างสิ แต่ก่อนที่จะไปดูวิธีการป้องกันนั้น เรามาดูการใช้งานเครื่อง PlayStation 5 ของผมกันหน่อยนะครับ ที่คาดว่าคงไม่มีใครเขาใช้การทำงาน หรือว่าการเล่นเกมที่พิสดารแบบนี้แน่นอน และผมเองก็ทำมานานมากกว่า 1 ปีไปแล้วนะครับ ทั้งการวางตัวเครื่องในท่าทางที่ไม่ปกติ ที่ช่วงหลังๆ จะเห็นว่าผมวางแบบคว่ำจนบางคนเข้ามาบอกว่าวางเครื่อง PS5 ผิดนะครับ แต่นั่นมันคือสิ่งที่ผมตั้งใจ ด้วยตัวเหตุผลในการทดสอบตัวแผ่นเกมที่มันสะดวกมากกว่าวางท่าปกติสำหรับผม หรือจะเป็นการเล่นๆอยู่ถอดปลั๊กไฟปิดเครื่องไปเลยนะครับ แต่บอกก่อนว่ามันเป็นการปิดเครื่องที่ผิดวิธี แต่มันก็เป็นวิธีที่ผมใช้ค่อนข้างบ่อยสำหรับผมในเวลานี้นะครับ ถ้าจะนับว่าผมทำมาแล้วกี่ครั้ง น่าจะเกิน 20 นะครับ เอาแบบนี้ดีกว่า ผมทำแทบจะทุกสัปดาห์นะครับ ทุกสัปดาห์เลยนะครับ ตั้งแต่เฉลี่ยเลยแล้วกันนะครับ ทุกสัปดาห์ตั้งแต่มีเครื่อง ตั้งแต่ได้เป็นเจ้าของเครื่อง PlayStation 5 มา แต่ที่ผมทำแบบนี้ก็มีเหตุผลที่ผมต้องทำนะครับ เพราะว่าการทดสอบเครื่องเกมที่มันมีหลากหลายในเวลาเดียวกัน หรือการจะกระโดดไปทาง PC ด้วยนะครับ ดังนั้นการปิดเครื่องที่รวดเร็วที่สุดก็คือการดึงปลั๊กหรือปิดสวิตช์ทันที อันนี้ผมบอกก่อนนะครับ ไม่แนะนำสำหรับคนที่รับความเสี่ยงไม่ได้นะครับ ดังนั้นจึงตัดปัญหาเรื่องของตัว UPS ตัวสำรองไฟหรือการกรองไฟไปเลยนะครับ ว่าจะซื้อดีไหม กับการที่จะมาช่วยป้องกันตัวเครื่อง PlayStation 5 ไม่ให้เสียเร็วไปกว่านี้ เพราะถ้าหากผมทำแบบนี้แล้ว ก็ต้องบอกว่ามันไม่จำเป็นเลย เพราะตัวเครื่อง PlayStation 5 ที่ผมดึงถอดปิดสวิตช์กระชากไฟอยู่แบบนี้ทุกๆสัปดาห์ มาวันนี้ก็ยังคงทำงานปกติอยู่นะครับ ก็เรียกว่าเกิน 2 ปีไปแล้ว ส่วนถ้าหากช่วงไหนที่ผมไม่ได้ทดสอบใช้งานหรือว่าเล่นเกมนั้น ก็จะใช้งานในตัวโหมดประหยัดพลังงาน ทิ้งไว้แบบนี้เป็นวันๆนะครับ เมื่อจะเล่นเกมหรือจะทดสอบอะไร ก็จะกดปุ่มโฮมที่ตัวจอ DualSense เปิดเครื่องใช้งานทันทีแบบนี้ ก็เรียกว่ากิจวัตรในการใช้งานเครื่อง PlayStation 5 ของผม ก็จะวนไปแบบนี้ทุกๆสัปดาห์นะครับ แต่ก็ยังไม่พบเจออาการจอเขียว เพื่อนๆก็จะมีคำถามว่าใช้งานแบบนี้มันโหดจัง รอดอาการเสียต่างๆมาได้ยังไง ผมก็ต้องบอกนะครับ ว่ามันก็มีอาการแปลกๆมาบ้าง ก็อย่างเช่นการเปิดเครื่องและสัญญาณภาพไม่มา จอแบบมืดดำสนิทเลยนะครับ อันนี้นานๆจะโผล่มาสักครั้งให้เห็น แต่ช่วงหลังๆ ตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วจนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังไม่เจอนะครับ ก็คาดว่าตัวเฟิร์มแวร์หลังๆ น่าจะมีการอัปเดตแก้ไขข้อผิดพลาดไปบ้าง จึงไม่ค่อยเห็นอาการเหล่านี้ให้เกิดขึ้น แต่อาการจอดับนี้มันก็อาจจะโยงไปในเรื่องของตัวสาย HDMI ได้เช่นกันนะครับ กับตัวสายที่แถมมากับตัวเครื่อง PS5 เพราะตอนที่มีอาการจอดำนั้น ผมก็เปลี่ยนไปใช้สาย HDMI ของ Xbox Series นะครับ ตัวภาพก็ออกมา ก็เรียกว่ามันติดติดดับดับแล้วกันนะครับ กับตัวสาย HDMI ที่แถมมากับตัวเครื่อง PS5 มันก็อาจจะเป็นสัญญาณที่บอกได้ว่ามันจะเริ่มไม่โอเคแล้วกับตัวสายเส้นนี้ แต่พอมาในตอนนี้ตัวสาย HDMI เส้นนั้นนะครับ ผมก็ยังคงใช้งานได้อยู่จนถึงทุกวันนี้นะครับ แต่ก็เพิ่มความระมัดระวัง ไม่ดัดงอ หรือมีการม้วนเก็บขนย้ายไปมาบ่อยๆ เหมือนช่วงแรกๆ คราวนี้เราก็มาพูดเรื่องของการป้องกันไม่ให้มันเกิดอาการจอเขียวกันดีกว่านะครับ อันดับแรกเลยผมให้ความสำคัญกับเรื่องของตัวระบบระบายความร้อนนะครับ อันนี้ผมให้ความสำคัญเป็นอันดับต้นๆเลยเพราะอยู่ในวงการ PC สายเขียวนะครับของ AMD มาตั้งแต่ในยุค CPU รุ่น K6 เลยนะครับ ดังนั้นการวางเครื่อง PlayStation 5 ผมก็จะวางไว้ในที่ถ่ายเทอากาศได้สะดวกที่สุดนะครับ ไม่ได้อยู่ชิดกับตัวผนังมากเกินไป ถึงแม้ตัวเครื่อง PlayStation 5 จะมีการออกแบบเครื่องที่มีจำนวนช่องระบายมามากก็ตามนะครับ อย่าลืมว่าตัวอากาศในบ้านเรานั้น มันไม่ใช่เมืองหนาวตลอดทั้งปี และตัวความเสี่ยงอีกจุดนะครับที่ผมมองไว้อันนี้ในมุมมองของผมนะครับ ก็มองว่าถ้าเป็นในเรื่องของตัวโหมดประหยัดพลังงานนะครับ หรือว่าโหมด Standby ที่ตัวเครื่องไม่ได้ใช้งานไปเนี่ย มันก็จะเข้าสู่ในโหมด Standby ใช่ไหมครับ ที่มันค่อนข้างจะสะดวกกับเพื่อนๆหลายๆคนเลย แต่ถ้าตัวเครื่องของเพื่อนๆเนี่ยไปวางเอาไว้อยู่ในจุดไม่ได้มีอากาศถ่ายเทสะดวกเนี่ยว่ามันก็ยังคงมีกระแสไฟที่หล่อเลี้ยงอยู่ในตัวเครื่องนะครับ มันก็อาจจะทำให้มีความร้อนสะสมขึ้นได้ แต่ถ้าอยู่ในบริเวณที่โล่งมีอากาศถ่ายเทได้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาเหมือนกับผมนะครับ ดังนั้นถ้าใครที่ไม่ชัวร์นะครับ ก็ปิดไปเลยนะครับ เจ้าฟังก์ชันตัวโหมด Standby หรือว่า Rest Mode ตัวนี้นะครับ และตัวอาการจอเขียวที่เกิดขึ้นและได้พบเจอมานะครับ ที่มีการโพสต์ทางช่อง YouTube อย่างเช่นตัวคลิปนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าการวางตัวเครื่องนั้นค่อนข้างที่จะวางตัวเครื่องไว้ในมุมที่ค่อนข้างไม่ได้มีอากาศถ่ายเทที่จะสะดวกนะครับ ดังนั้นผมจึงเลือกให้ความสำคัญกับการวางตัวเครื่อง PlayStation 5 ไม่ให้อยู่ในจุดที่ตัวอากาศนั้นไม่ได้ถ่ายเท และถ้าหากใครที่เจออาการจอเขียวแล้วนะครับ วิธีแก้ไขเบื้องต้น ก็ให้ลองทำการเปลี่ยนสาย HDMI ตัวเส้นใหม่ดูนะครับ ถ้าตัวจอภาพยังพอมองเห็นนะครับ ก็ให้ทำการปิดการตั้งค่าตัวโหมดประหยัดพลังงาน และทำการปิดเปิดเครื่องใหม่ หรือจะเป็นการลองปรับเปลี่ยน resolution ของตัวความละเอียดของตัวจอภาพนะครับ วิธีเหล่านี้ก็คงพอจะช่วยแก้ปัญหาได้บ้างในเบื้องต้นนะครับ แต่สุดท้ายถ้าอาการยังไม่หาย หากมีการรับประกันเหลืออยู่ ก็ส่งเข้าศูนย์ Sony ประเทศไทยนะครับ ส่วนใครที่ซื้อเครื่องหิ้วมา ก็ไม่ต้องไปงอแงนะครับกับค่าใช้จ่าย เพราะคุณเองรับความเสี่ยงในการซื้อเครื่องหิ้วที่มีราคาถูกกว่าประเทศไทย อย่างการซื้อที่ประเทศญี่ปุ่น สุดท้ายผมก็บอกได้คำเดียวนะครับ ว่าถ้าหากซื้อเครื่อง PlayStation 5 มาแล้ว จงเล่นตัวเครื่อง PlayStation 5 ให้คุ้มค่าที่สุด ในระยะเวลาการรับประกัน 1 ปีกับอีก 3 เดือน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ